อ๋อลืมลืมลืมมาถ่ายคลิปสวัสดีครับผมเทน Tv ครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้ไม่ได้เล่นวันนี้ไม่ได้เล่นเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ได้เล่นนะครับวันนี้หมายถึงวันนี้นะไม่ได้เล่นนะครับหมายถึง อันนี้เล่นอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่นเอ้ยวันนี้ยังไม่เล่นมาครับเลย แล้วก็ พี่ก็ยังไม่เห็นของพี่เลยนะครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ไปไหนสงสัยว่าของมัน drop ไปแล้วมั้ง พี่ก็ต้องหาของใหม่เอาจบแค่นี้จบ เมื่อวานก็ตามหาจน อี พี หนึ่งก็ไม่เจอ ไปไหนก็ไม่รู้แล้วพี่ต้องไปตามหามาด้วยว่า มันไปไหนเพราะว่า มันก็คือสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง วันนี้ วันนี้ไม่ได้ลงที่จริงพี่ว่าจะลงคลิปตอนเที่ยงด้วยครับ แต่วันนี้เข้าค่ายครับเข้าค่ายธรรมะครับก็เลยไม่ได้ลงนะ จริงตอนแรกว่าจะลงแล้วนะครับมันมีคลิป อันนึงที่พี่ถ่ายเสร็จตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แต่พี่ลงไปแล้วไงคลิปนึงพี่พี่จะไม่ลงพี่ก็คือว่าจะเก็บไว้ลงตอนเที่ยงใช่ไหมครับ พี่ก็เก็บเก็บแบตได้ด้วยแต่ว่ามันไม่มีเวลาครับเพราะว่า มันเหลือเวลาพักแค่สิบนาทีครับมันก็ไม่ได้ลงครับก็จบครับ ไม่ได้ลง What the heck อันนี้ไม่ อี พี อี พี ที่อะไรวะ ไม่รู้แต่ว่าแบบตอนนี้แบบอืม ของพี่ก็ เหลือเฟือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไร ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรแต่ว่าก็ต้องสร้างนะ ว่าจะ อัดคลิปลง อาจพี่จะลดไหมครับเอาชีวิตรอดลดลงนะครับเพราะว่า พี่กลัวไม่มีคลิปแต่ว่าวันหนึ่งพี่ก็ถ่ายเยอะนะ พี่ไม่ขี้เกียจแบบพี่ถ่ายไปสองคลิปแล้วพี่ก็ลงเลยครับพี่ไม่พี่ไม่เคยกลับเก็บคลิปไว้เลยยกเว้นบางวันนะ บางวันที่พี่ขี้เกียจพี่ก็จะเก็บเก็บคลิปไว้ด้วย ไม่ถ่ายเดี๋ยวไปทำ เออเออเออคิดออกแล้วว่าจะไปทำอะไร โอเคเดี๋ยวเราไปทำ อะไรนะไปทำอะไรวะ อืมไปทำอันนี้นะฮะไปทำ พี่คิดไว้ตั้งนานแล้วแหละไม่ต้องเอาไปทำหรอก คิดไว้นานแล้ว คือไปทำเอ่อ เอ่อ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 อะไรวะ อ๋อจำได้แล้ว <laughs> ไปทำมันอัน อัน อัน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  อัน อัน อะไรวะอ๋อน้ำตกเออเออน้ำตก จำได้แล้วเพิ่งมันจำได้อยู่นะแต่ว่ามันมันพูดไม่ออกอะ เข้าใจไหม มันพูดไม่ออก ตรงนี้จะสวยนะ ไหลลงมาตอนกลางคืน จำไปเลยครับจำไปเลย จำไปเลย นี่ จีจี จำไปจำไปยาวไป จำไปจำ จำไป อันนี้เอาไว้กักเก็บน้ำ แล้วก็เอาน้ำให้มันไหลลงตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองทิ้งน้ำลงตรงนี้ ฟืบอืมฟืบอือหือสวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยจริงๆอืม What the heck dude ตอนนี้คลิปเออตอนนี้ยอด subscribe ก็จะมีสองพัน subscribe นะจ๊ะ What the heck dude ตอนนี้ก็มีห้าสิบเท่าไหร่คลิปแล้วไม่รู้ อืม ไม่รู้ เพราะเราไม่ได้เรียนมา เลยไม่อยากรู้ โอเค โอเคนะเก็บมาครับน้ำ นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำครับ ปล่อยน้ำเลย ปล่อยน้ำ ป้าผู้ใดเห็นอะไรข้างงามเลย อืม สวยจริงๆ ปูติโท งามแท้หมองามแท้ งามจริงๆจังๆ อือหือ งามอยู่เหรอ What the fuck dude ไม่มีไฟว่ะ อืม อันนี้ก็คือเมืองเรานะฮะ พามาดูเมืองเรา เออเออไม่มี ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม โอเค กูไม่เอาก็ได้ หมายมีอะไรเลยในเมือง ไปนอนกันก่อน ทุกคน พี่ทำไมไม่สร้างบ้านทางนี้ด้วย เออ ใช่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  พี่สร้างบ้านทางนู้น เออ ใช่ นี่พี่นั่นน่ะ เดี๋ยวพี่ไปสร้างบ้านทางนู้น เออเออเออ เออ what the fuck <laughs> บ้านหลังนี้ถ้าคนไม่มองก็จะไม่รู้นะฮะ อืม มัน มันเนียนจริงๆ น้องพี่ไอคิว มันก็มาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วมันก็ไม่รู้พี่ว่า เฮ้ย คิว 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 คิวเห็นบ้านนั้นไหม นั่นนั่นนั่น คิวเห็นทางขึ้นไหม มันก็ไม่รู้นะว่ามันมีบ้านอยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้ามองจากตรงนี้ไปใช่ไหม มันก็จะเห็นแบบ เป็นเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วนึกว่าต้นไม้อยู่ข้างบนนั้น อืม ก็ไม่รู้ นอกจากจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ยืนทางนี้ โอเค เราไปนอนกันก่อนครับ Good night กันเลย Good night What the fuck หรือว่าจะให้พี่สร้าง อี พี นี้เลยบ้านหลังใหม่ สร้าง อี พี นี้เลยเนาะ ให้เสียเวลา เสียเวลาเวลา What the fuck เสียงแรงกันไปไหม เดี๋ยวลดให้ก่อน อืม โอเค ก็คงรู้นะครับ พี่มีอะไรก็สร้างอันนั้นแหละ อืม โอเค อืม โอเค อืม โอเค What the fuck อืม จะสร้างตรงไหนดีนะ ดีนะ จะสร้างตรงไหนดีนะ อืม พี่ ก็คือถ้ามันมีจุดสร้างพี่คงสร้างแล้วนะ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่าพี่จะสร้างไว้ตรงไหน What the heck dude พี่ไม่รู้ว่าพี่จะสร้างไว้ตรงไหนนะ พี่ขอหาเวลา เอ้ยไม่ใช่ขอหาเวลา ขอหาของก่อนนะว่าพี่จะสร้างตรงนี้แหละ พี่คิดออกแล้วว่าพี่จะสร้างตรงนี้นะ โอเค จีจีเลยงานนี้ จีจี จีจี มันสิพอบ่เนาะ C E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  ห้าสิบปุ๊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 บ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บบ่พอครับ อือหือ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติถ้ามันมีบ้านสีขาวๆมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปมองจากทางโน้นดูกัน อืม ปัญหาตอนนี้เหล็กโคตรอึดนะฮะ อึดจริงๆ อึดอีหลีอีหลอ ดาบกับบอมี่ what the fuck ดู ดีจี เออ มันก็จะมองเป็นสวยๆหน่อยนะ อืม มองจากนี้ไป โอเค เดี๋ยวพี่ อี พี เออ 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 ไม่ต้องสงสัยนะมันมันสั้น พี่มีอะไรจะสร้างไง ก็คือมัน ไม่มีของไปสร้างบ้านหลังนู้น เดี๋ยวถ้ามีของเราเดี๋ยวพี่จะไปสร้าง เออ เออ ต้องมาตรงนี้สุดเกิดเลยเหรอ เออ ต้องมาตรงกันเลยว่าต้องมาตรงนี้สวยเลยเหรอ นี่มันก็จะสวยนะครับ เพราะว่ามองไปตรงนี้ก็จะสวยงามเลย โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ แล้วก็จะไปบอกเพื่อน เอ้ย อย่าไปบอกเพื่อนต่อทำไมวะไปบอกเพื่อนต่อๆ แล้วก็มากดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยครับ ก็อย่าลืมไปเล่น คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับ จะได้ทำหลาย อาร์ อี พี ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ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 อีกเลยครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาบอกอีกแล้วเหรอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดไลค์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดแชร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดไลค์นะคะก็แล้วก็ว่าผีบ้าด้วยนะฮะเออโอเคครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับฮู้ฮู้ฮู้โยโยโยโอ้เอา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 